นี่จ้ะ ดอกแรกแหกหมานของป่าใหม่จ้ะ นี่ เห็ดผึ้งขาลายดอกนึงจ้า งามๆ เลยเนาะ จ้ะ ที่นั่งไว้ถ้าไม่ได้ปาดดู เดี๋ยวค่อยปาดดูเนาะจ้ะ เพิ่งลงมาเด้อจ้ะเด้อ ย่าดาวเพิ่งลงมาจากป่าใหม่จ้ะ ตอนนี้ ทางกลับบ้านจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เดินมาไกลเติบ เห็นแล้วกลุ่มหนึ่ง สามดอกน้อยที่แฝดกันเลยจ้ะ เปิดป่าแล้วจ้า ได้เปิดป่าแล้ว <laughs> แต่เดินมานี่ ปีนี้ไม่มีเลยจ้ะพี่น้อง ป่านี่ ปีที่แล้วนี่ โอ้โห ย่าเขาปลูกที่ว่าได้เก็บมันปูมากับป่านี่แหละจ้ะ แต่ปีนี้ไม่มีเลย ดูเรื่อง ได้สามดอกวันนี้แม่ง <laughs> ก็เห็น นี่ดอกหนึ่ง ดอกน้อยอีกดอกหนึ่ง เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ จ้ะ <laughs> เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ เลยเนาะ โอ้ เดี๋ยวเก็บเห็ดแล้วนี่ แอบเก็บเห็ดแล้วนี่ ได้เห็ดหลายลูกนั่น แอบเก็บเห็ดจ้ะ ว้าว Hvorfor ikke si til meg før?
Bare for du var så langt borte til å. Bare piggsopp.
Piggsopp, vi lage video. Oi, fin, fin, fin. Sikkert god der du finner den. Oppe eller nede, sier du.
Mellom. Ja, mellom.
โอ้ย พี่น้อง ย่าดาวก็เจอเองคือกันนี่ พริกสบขาว
โอ้
ว้าว สวยจ้า เลยตัดขาคือกันเนาะ ว้าย พริกสบขาวจ้ะพี่น้อง สองดอก คุณปู่ได้หลายดอก ย่าดาวได้สองดอกจ้ะ จ้ะ สวยสวยสวย ใส่ตะกร้าลงไป ใส่คุณปู่ได้แถวนี้แหละค่ะ ได้เห็ดไม่เรียกนี่เนาะ ไปต่อพี่น้อง นี่แหละ ตรงนี้แหละ คนปู่เอากันเป็นมันปูนี่ นี่จะเห็นดอกน้อยนี่ ดูดอกทำแตก นี่จะเห็นดอกน้อยไว้นี่ เก็บสองลูก นี่จ้ะพี่น้อง นี่คือเห็ดมันปูอีกจ้ะ เดินมาเห็น เหยียบเหยียบไปละนี่จ้ะ ย่าเคยได้ก็เลยเดินมาดู แต่ก็เกือบเหยียบ มันหายากมันละจ้ะพี่น้อง <laughs> เนี่ยที่ย่าดาวถ่ายคลิปที่ว่านั่งเก็บสองคนกับคุณปู่ตอนนั่งถ่ายทำคลิปตอนเก็บกล้วยเอาน่ะ แถวๆ นี้แหละจ้ะ งามเนาะจ้ะนะ นี่อีกเดี๋ยวค่อยอันนี้ ดอกใหญ่อยู่เนาะ นี่ฮะ นี่ใส่ไว้เก็บเลย มันหายากหรือหาง่าย เพราะว่ามันมีแต่ไอ้หญ้ารกๆ เนาะจ้ะเนาะ เหลืองไปหมดไหม อีก นี่ถ้าไม่เห็นดอกนึงก็จะไม่เห็นอย่างนี้แหละจ้ะ ดอกนี้ดอกใหญ่คักพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ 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 กระทะ กระทะ เราจะไม่ได้เห็ดซะแล้ว มันบังคักนะจ๊ะ จ้ะ ตะกร้ามาใส่ ได้หลายกันเลย ได้ตะกร้าแล้วจ้ะ ตอนนี้ก็มืดตาแล้วเด้อจ้ะเด้อ หากันต่อจ้ะพี่น้อง แถวๆ นี้แหละ นี่จ้ะ มันบนกันนี่ เราเห็นแวบๆ ตุ๊บ ก้าว กล้องสั่นก็จะว่ากันเลยจ้ะเด้อ มันบนกัน ดอกใหญ่ขาใหญ่ดีจ้ะ มีอีกอยู่ดอกเด้อนี่เด้อ ตะกร้ากัน นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่ก่อนเนาะ นี่มันโดนละ โอ้ย เอายากหักจ้อย จะหายากยังไงหักจ้อย แขนกล้อง จ้ะ อีกสองดอกจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ ดอกนี้ดอกน้อย อีดอกนี้ดอกใหญ่จ้ะนี่ เราจะเอาได้อีกไหมเนี่ย เดี๋ยวนะจ๊ะเนาะ ดอกเท่าแล้ว เอาไปสะสมกันนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ พี่น้องเอ้ย เห็ดผึ้งขาลายปีนี้ไม่มากเด้อจ้ะ ได้แต่แค่พอได้นั่น จ้ะ หายาก ยากก็มาหาแต่แค่ได้ในป่า หาเห็ดอย่างอื่นนี่แหละจ้ะ แต่ในป่าเห็ดผึ้งขาลายจริงๆ ปีนี้ได้เก็บคลิปเดียว มันไม่มีเห็ดเลยนะจ๊ะ ประมาณนี้จ้ะ ไป เดินดูต่อ ฮะ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้อง คุณปู่เห็นเห็ดจ้ะ อือฮึ ว้าว ฟิน ดูบ่ได้พกกัน นี่เย็นเด้อ หาออกมาเด้อ ก็คุณปู่จ้ะพี่น้อง งามๆ เลย อาละแม่นดิน เสียเด้อ นี่อีกจ้ะพี่น้อง อู้จ้ะ ปู่เห็นเด้อจ้ะ ย่าดาวก็จะเก็บข้างปู่นี่แหละจ้ะนี่ นี่จ้ะ อุ้ย เดี๋ยวเหยียบแตกได้นี่ นี่จ้ะ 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 เก็บ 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 โอ้ย ปู่นี่ เห็นก่อนเลยวันนี้ โอ้ย แตก Noen ทำแผลแล้วดูนี่
Noen, vi kommer ned.
โอเค นี่แตกหมดแล้วพี่น้อง ไม่ได้แล้วจ้ะ แล้วก็แกบอกคนอื่นดอกเหยียบ แล้วคนอื่นนี่แกน่ะเนาะ <laughs> นี่ อันนี้เจ้าของก็ทับว่าตะปูอะไรนี่ อุ้ย ว่าตะปู ตะปู จ้ะ เห็นแล้วคุณปู่เก็บได้ที่เดินดู ตรงนี้แหละ นี่จ้ะ คือคุณปู่หาตั้งนั้นแล้ว แต่เอาไม่หมดจ้ะ ย่าก็มาเก็บซ้ำ สองดอก นี่ดอกนี้แตก แตกแต่ก็เอา แตกหมดเลยจ้ะพี่น้อง เอาไม่ได้ นี่ได้ดอกเดียวนี่จ้ะ แตก นี่นะจ้ะ ดาวเก็บไปแล้วเด้อจ้ะ ไม่หมดคือกันนี่ ว่าตะปูเลยเนาะ <laughs> ของเก็บไปก็ไม่หมดคือกันจ้ะ นี่อีกจ้ะ เจ้าของเก็บไปแท้ เก็บไม่หมด อู้ นี่ นี่อีก นี่ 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 นี่จ้ะ นี่อีก อู้ พี่น้อง เห็นเลยจ้ะนี่ ปอนปู่เก็บนี่นะ ปู่ก็ย่าดาวเก็บ ได้เพิ่ม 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 จ้ะ เดี๋ยวเราตัดขาผึ้งขาลายดูกันเด้อจ้ะ นี่จ้ะ ผึ้งขาลายเด้อจ้ะเด้อ ถ้ามีมั่งกินก็ไม่เอาดอกจ้ะนี่นะ นี่เมื่อกี้ตัดไปแล้ว นึกว่าแต่ของกดอัด ไม่ได้กดจ้ะ ผึ้งขาลาย นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ ตัดขานี้ อันนี้กันเนาะ จ้ะ อันนี้ก็เห็ดหนังไก่จ้ะ ปาดพอนั้น วันนี้แหละจ้ะ ครั้งแรกที่ได้เก็บเห็ดผึ้ง เห็ดไอ้หนังไก่ หนังแกะ สีขาว <coughs> นี่จ้ะ ย่าดาวได้สองดอก แต่คุณปู่ได้หลายดอกกว่าย่าเยอะ เห็ดผึ้ง เห็ดไอ้หนังไก่ หนังแกะจ้ะ ไป หาดูกันต่อพี่น้อง จ้ะ ได้หลายขั้นแหละ โอ้ ว่าแต่จะไม่ได้เห็ดพี่น้องเอ้ย มาได้แถวๆ นี้แหละ เพิ่มขึ้นไปอีกตั้งหลายเนาะจ้ะเนาะ ไป ช่วยกันหาต่อพี่น้อง ช่วยกัน ช่วยย่าดาวเร่งหาเด้อ มันอยู่ตรงไหน นี่จ้าพี่น้อง เห็ดที่ย่าดาวได้ป่านี่จ้ะ ป่าที่สองของย่าดาววันนี้จ้ะ หลวงปู่ได้เห็ดหนังไก่ อันนี้คือเห็ดหนังไก่หนังแกะจ้ะ เห็ดตัวขาวนี่ครั้งแรกที่พากันได้เก็บหลายดอกกันนี่จ้ะ หลายสิบปีมาแล้วเนาะ ดอกสีขาว เห็นแต่ทางอื่นเขามีเก็บจ้ะ อันนี้คือเห็ดมันปูเด้อจ้ะ อันนี้เห็ดผึ้งขาลายได้สามดอกวันนี้ นี่จ้ะ เห็ดผึ้งขาลายมันไม่ค่อยมีพี่น้อง ปีนี้เห็ดผึ้งขาลายผึ้งหวาน หายากมากๆ เห็ดอะไรก็ยาก นอกจากเห็ดน้ำหมาก เห็ดกอ เห็ดอะไรน่ะจะมีมาก แต่ว่ามันก็หมดเวลามันแล้ว ก็มีแต่เห็ดพวกนี้ มีแต่เห็ดหนังไก่หนังแกะ เห็ดอันนี้แหละจ้ะที่ขึ้นหล้าที่สุด ปิดท้ายฤดูกาลเก็บเห็ดของนอร์เวย์จ้ะ ทางย่าดาวอยู่เด้อจ้ะ แต่ทางอื่นย่าก็ไม่รู้เนาะ แล้วเห็ดมันปูนี่ก็ไม่มากเหมือนกันจ้ะปีนี้ แต่ก็พอได้เก็บ แต่วันนี้มันก็เริ่มหล้าเริ่มอะไรนี่มันก็ที่เหลือนี่ก็คือว่า มันขึ้นทีหลังเขา มันก็เหลือตาคนอยู่ เพราะว่าย่าดาวได้ ย่ากับคุณปู่ได้ ยังไม่ตัดตีนจ้ะ แต่ก็งามเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ เห็ดดอกงามๆ ดีอยู่พี่น้อง นี่จ้ะ นี่แหละชีวิตต่างแดนพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากิน มันไม่ใช่ได้อดอยากเด้อจ้ะ เห็นเขาลงในกลุ่มเก็บเห็ดต่างแดน เขาว่าคนไทยมาอยู่นี่น่าสงสารน่าสมเพช <laughs> เขาเล่ากันเนี่ย ย่าดาวก็อ่านตามอีกข้อความเขาเนาะจ้ะเนาะ ว่าอดอยากกินนี่มาหาเห็ดกินนี่ ตรงไอ้รูปเห็ดถามกันว่ากินได้ไหมอะไรไหม ก็เขาตั้งกลุ่มมาเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กัน แล้วก็ไอ้นั่นเพื่อความให้ดูเห็ดดูอะไรกันเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง แต่คิดอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่หรอกจ้ะ อยู่นี่ก็หากินง่ายกว่าอยู่บ้านเอง แต่บางคนก็ไม่รู้ก็ถามแล้วจ้ะ เพราะว่าเขาเปิดกลุ่มให้ถามเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละจ้ะ หาอยู่หากินต่างแดน มีความสุขที่สุดคือการได้ออกมาหาเก็บเห็ดนี่แหละจ้า ได้ทำงานมาเหนื่อยๆ ก็ได้ เขาก็ชอบเก็บเห็ดก็ได้ผ่อนคลาย พอได้หายเครียด พวกแกอยู่เมืองไทย พวกแกก็ไม่รู้แล้วเนาะ ที่คนว่านี่ก็ไม่รู้ว่าใครว่าเด้อ จะไม่ได้เอ่ยชื่อเขา ไม่ได้อัน แต่ว่าชีวิตต่างแดนก็มีความสุข ตอนนี้ออกนอกบ้านก็ทำเหมือนบรรยากาศบ้านเรานี่แหละจ้ะ ความสุขเฉยๆ พี่น้อง โอเคละจ้ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้เด้อจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจจ้า นี่คือบรรยากาศป่าเห็ดป่าที่สองของย่าดาวจ้ะ นี่จ้ะ นี่ตะวันก็ตกดินแล้วว่า Klokka nu, bestefar?
Klokka 6.
6 โมงเย็นแล้วจ้ะ นี่ตะวันใกล้ตกดินแล้ว ตอนนี้เราก็จะกลับบ้าน มันไม่มีเห็ดดาจ้ะ ถ้ามีเห็ดเก็บป่านนี้ก็ยังไม่ได้กลับดอก โอเคจ้ะ ตอนนี้ก็ลากันในตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ สวัสดีครับ bestefar.
สวัสดีครับแล้ว <laughs> โอเคจ้ะ ตอนนี้เราก็จะหาไว้หน้ากลับบ้านกันจ้ะ ปะ เห็นก็จะได้ถ่ายให้ดู ถ้าไม่เห็นก็แล้วไปเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เราได้วันนี้ให้ดูอีกทีนึง นี่แหละจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ตอนนี้เราก็ลงจากบ้านกันแล้ว เห็นแวบๆ นี่จ้ะ เก็บเอาสักก้อนเนาะจ้ะเนาะ นี่รอยเหยียบเตะพร้อมเด้อนี่ รอยเก่าจ้ะ ไม่ใช่เก็บใหม่ โอ้ ดอกงามตรงนี้เลยนะนี่ งามอยู่จ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดตอนกลับบ้านจริงๆ เนาะจ้ะเนาะ ย่าดาวว่าปีนี้จ้ะ เดี๋ยวก็เก็บกันแล้วนะ ที่เราขุดอีก จักถูกไหม นี่จ้ะ อู้ ดอกนี้งามจ้ะ นี่ไหม สองดอกนี่เนี่ย นี่จ้ะ นี่แหละ เก็บเมื่อกี้ นี่อีก นี่อีก นี่ ที่ทิ้งเห็ด เก็บหมดแล้วจ้ะ ตอนนี้ พี่น้อง ใครว่าย่าดาวคักไหม ตาเป็นผัวยายคักไหมจ้ะ ย่าดาวเก็บตั้งนั้น นี่ดอกเห็ดจ้ะ ที่หลักฐานก็ที่ว่าเขาเหยียบแล้วที่มาให้ โอ้ ฮะ ยา ปู่ถาม <laughs> เธอเห็นเห็ดนี่บอก เห็นเห็ดจ้ะ เห็นตัว โอ้ย ดอกงามพร้อม งามกว่าตุกเก็บไว้แล้วซ้ำ นี่จ้ะพี่น้อง นี่เดี๋ยวอย่าไปเชื่อใจเด้อจ้ะ เดินให้ดีๆ ขาดดอกนึงก็ขาดไปเซนหนึ่ง จ้ะพี่น้อง ย่าดาวก็เดินมาแล้วนี่แหละจ้ะ โอ้ย ถูกแตกจ้อย เชื่อสายตาไม่ได้ยังวะ เฮ็ดปีนี้ยังจะหายากก็ยังจะเดินซ่อนแอบกันคักจ้ะ เดินซ่อนแอบคักแท้ๆ เออ ตำมือ โอ้ย อย่าตำมือ แตกแล้ว